สามหกไปสามหก
สามหกสามหก
สามหก
นะโม
ยี่สิบสี่ ของดีว่ะ
ว่าบอลลอด มันคืองานเลย
มันอยู่เด็กนะเด็ก
อ้าวเขาบอกเห็น
สามหกสามหก
แทบยืนบ่ไหว เมื่ออายได้ฟัง
สามสิบหกสามสิบหก
เดินห่างพี่เดินห่างพี่ ผมไม่เนี่ยสองร้อยผ่านผมเลยแพงพอ
ขอบคุณครับ
เครื่องหายแล้วพี่เสือจัก ไม่ขอแปลงมาแลกเลยนะ
จนได้ เป็นไปตามแผน
โอ้เดี๋ยวว่ารถกระบะมาวะ
ขนยังไงหมดนะครับเนี่ยเครื่องไงหมด
ยังไงหมดเอา
อ่ะจ้างซักเหรอนี่จ้างซักเหรอ เป็นไปตามแผน
ผมบอกแล้วก็จะจับไปดงไปแดงอะไรวะเด้งขึ้นมือปั๊มเลย
อันเบอร์เจ็ดกูเคยเห็นแล้วกูเห็นกูเห็นเลยได้พี่เบอร์เจ็ดอ่ะ
ได้ใช้ด้วยผมอ่ะ
จนได้
มันใส่มือกันมือแรกนี่นะ
จนได้แล้วเอาอีกแล้ว